ช่องรักคันทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นเน้าทางหาหน่อยมัดรวมของแมนต์นาลินวันที่14พิศจิกายน2567แนวทาง3หาหน่อยวันนี้วิ่งรูด0กับ9จอด05 08 07 90 98และ97 ชุด3ตัว960ชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่นนารินบารมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ